มันคุ้มไหมที่จะต้องควักเงินของคนทั้งประเทศไปซื้อลิขสิทธิ์ มาตอบสนองมาสนองอารมณ์ของคนบางกลุ่ม
คือ
ฟุตบอลโลกจะเตะรอบสุดท้ายที่กาตาร์ระหว่าง
ค่ะ
21 พฤศจิกาถึง 18 ธันวา ในที่ประชุมครม. 18 ตุลาลุงตู่ประกาศว่าคนไทยต้องได้ดูบอลโลก
ใช่ค่ะ
ในที่ประชุมบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทย 27 ตุลาลุงป้อมย้ำอีกครั้ง คนไทยต้องได้ดูบอลโลก
ค่ะ
มันจะได้ดูอย่างไรวันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ
วันนี้ก็วันที่ 28 ตุลาคมไปแล้ว
ตุลา จะถ่ายทอดสดกันหรือไม่ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ จะถ่ายทอดสดกันอย่างไรผ่านแพลตฟอร์มไหนยังไม่มีอะไรออกมาเลยนะ
ค่ะ
ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย คนที่ถูกลุงป้อมกำชับกำชาในที่ประชุมบอร์ดของการกีฬาคนไทยต้องได้ดูบอลโลก จะได้ดูบอลโลกได้อย่างไรวันนี้ยังไม่มีข่าวอะไรเลยดังนั้นต้องถามความคืบหน้าจากดร.ก้องศักดิ์ครับ
ค่ะ ตอนนี้ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีอยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดร.
ครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ก้องศักดิ์ครับ ครับ ครับท่านนายกก็ย้ำในครม.คนไทยต้องได้ดูบอลโลกลุงป้อมก็ย้ำอีกที
ครับ
คนไทยต้องดูบอลโลก คนไทยจะได้ดูบอลโลกจะได้ดูอย่างไรครับวันนี้ยังไม่มีวี่แววยังไม่มีข่าวอะไรเลยดร.ก้องศักดิ์ฮะ
ครับครับ ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยครับการกีฬาก็ติดตามตลอดนะครับว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรทั้งในภาคเอกชนใน
ครับ
ช่องทีวีต่างๆนะครับว่าจะมี
ครับ
แนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับจน
ครับ
กระทั่งได้มีเรียกว่า จะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างกระชั้นแล้วนะครับก็ยังไม่ปรากฏชัดนะครับว่า
ครับ ครับ
จะมีเจ้าภาพเอกชนรายใดที่เข้ามา
อืม
เป็นตัวหลักหรือว่าเป็นแกนนำในเรื่องของการไปซื้อลิขสิทธิ์นะครับ
ครับ
ทางภาครัฐเองนะครับก็เริ่มขยับในเรื่องของการหาข้อมูลต่างๆนะครับในเรื่องของการไปพูดคุยกับตัวแทนที่เป็นเจ้าตัวแทนของเจ้าของสิทธิ์นะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้ข้อมูลมาพอสมควรนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็สรุปเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็ได้มีการหารือเบื้องต้นนะครับกับทางกสทช.นะในเรื่องของรูปแบบนะครับและจะทำยังไงกันนะที่จะดึงภาครัฐภาคเอกชนมาร่วมมือกันนะครับเพื่อให้คนไทยได้ดู
ครับ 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 ครับครับ
ฟุตบอลโลกแบบฟรีๆนะครับตามที่ท่านนายกและก็ท่านรองนายกได้กล่าวไปนะครับ
ครับ ครับ โอเค
ก็เราก็จะสรุปทุกอย่างนะครับวันนี้นะครับก็จะมีการประชุมของกสทช.นะซึ่งผมก็จะเข้าไปชี้แจงไปร่วมประชุมด้วยนะครับซึ่งก็คงจะได้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
โอเค โอเคถ้าฉะนั้นกลับเรียนข้อมูลพื้นฐานนิดหนึ่งนะครับจากการเจรจาครั้งล่าสุดนะครับ
ครับ
เจ้าของลิขสิทธิ์เขาคิดค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเท่าไหร่ครับกรณีของประเทศไทยครับ
คือในกรณีของเขาจะคิดเป็นโซนๆนะครับว่า
ฮะ
สภาพเศรษฐกิจสังคมนะครับแล้วก็ขนาดของ market หรือว่าของตลาดเนี่ยมีขนาดไหนนะครับซึ่งในประเทศไทยเองเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเรียนว่าเราก็จะอยู่ในกลุ่มแนวของ มาเลเซียอินโดนีเซียนะครับประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันนะแต่เราก็จะอยู่คนละกลุ่มกับเวียดนามกัมพูชานะซึ่งเป็นประเทศที่ตลาดอาจจะเล็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กำลังซื้อต่างๆน้อยกว่า
ครับ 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 ครับ
นะแต่ตัวเลข ชัดๆเนี่ยนะครับก็ ยังอยู่ในเรื่องของการพูดคุยกันนะครับยังตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะตอบได้ชัดเจนนะครับ
กลมๆกลมๆประมาณเท่าไหร่ฮะกลมๆ
เราก็ดูเทียบเคียงกันนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านนะประเทศเพื่อนบ้านก็จะอยู่ประมาณสัก40 ล้านนะครับหรือว่า ใกล้เคียงนะครับ30 ปลายๆนะอันนี้ดอลลาร์นะครับ
อ๋อ40 ล้านดอลลาร์คูณด้วยวันนี้ต้องคูณด้วย3 38 บาทถูกไหมฮะ
ครับครับ
ถ้าคูณด้วย 38 บาท
แต่ว่าตัวเลขเราเนี่ยนะครับยังไม่ใช่ของประเทศไทยนะอันนั้นเป็นตัวเลขที่เราเทียบเคียงกับ ประเทศอื่นนะครับแต่ว่าประเทศไทยก็คงจะต้องมีราคาเฉพาะของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อครับครับถ้ากลมๆอยู่ที่40 ล้านนั่นนะครับหมายถึงดอลลาร์นะแล้วถ้าคูณด้วย38
ครับ
บาท โอ้มันก็เป็นพันล้านเลยเหรอเนี่ย
ก็ค่อนข้างแพงนะครับก็เป็นเหตุผลนะครับว่า มันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากพอสมควรในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
โอเค โอเค
นะครับและเราก็จำเป็นที่จะต้องหา
โอเค
ภาคเอกชนเข้ามาช่วยด้วย
โอเคโอเคกลมๆนะกลมๆนะฮะดรฮะกลมๆก็คือ 1,200 ล้านบาทนะฮะกลมๆแล้วกัน
ครับ ครับครับ ครับครับ ครับ
ตรงนี้เป็นค่าลิขสิทธิ์เฉพาะการถ่ายทอดผ่านทีวีปกติหรือสามารถที่จะเอาเข้าแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ด้วย
เป็นทั้งหมดเลย ออนไลน์ด้วยทุกแพลตฟอร์มนะครับอันนี้ก็
ทุกแพลตฟอร์มนะฮะทุกแพลตฟอร์ม
ใช่ครับนะ
เขามีแพ็กเกจที่เล็กกว่านี้ไหมครับเนี่ยหรือว่า
ไม่มีนะครับ
ไม่มี
คือเราต้องเอาแพ็กเกจเดียวเนี่ยแหละครับก็คือ ไม่ เอาหรือไม่เอาเท่านั้นเองนะครับก็จะไม่มี
โอเคเอาหรือไม่เอานะฮะ1,200 ล้าน
ขนาดเล็กกลางใหญ่อะไรไม่มีนะครับครับ
โอเคโอเค ที่จะไปคุยกับกสทช.จะไปคุยอย่างไรครับธงในการพูดคุยกับกสทช.
คือ ทุกอย่างนะครับในเรื่องของรูปแบบนะครับการทำยังไงที่จะได้สิทธิ์มาโดยที่ภาครัฐไม่ได้ มีภาระมากเกินไปนะครับเราต้องเอาเอกชนเข้ามาช่วยด้วย
อ๋อครับ โอเคโอเค
นะครับเรื่องของการดำเนินการนะครับการจัดสรรช่องการแพลตฟอร์มต่างๆนะครับจะทำอย่างไรให้มีความเป็นธรรมครับ
โอเค โอเค จะถ่ายทอดสดกันอย่างไรผ่านช่องไหนมันไม่ยากไอ้ที่ยากที่สุดประเด็นตั้งต้นก็คือเงินมาจากไหน
ครับ ครับครับ
เงินมาจากไหนขณะนี้ผมเชื่อว่ามีการสเก็ตไว้คร่าวๆใช่ไหมครับภาพที่สเก็ตคร่าวๆเงินจะมาจากภาครัฐเท่าไหร่จะลงขันจาก
ครับ
เอกชน
ภาคเอกชนเท่าไหร่ที่กำหนดไว้ครับ
ครับ ครับก็มีคร่าวๆนะครับแต่ก็ยังตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะพูดได้ชัดนะครับเพราะว่าต้องรอการประชุมต่างๆก่อนนะครับ
ฮะ โอ้ครับภาครัฐจะมาจากกสทช.ใช่ไหมครับ
ก็ส่วนหนึ่งต้องมาจากกสทช.นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คงจะต้องมีส่วนของการกีฬาด้วยครับ
การกีฬาก็คงจะต้องของงบกลางจากรัฐบาลมาร่วมจ่ายถูกไหมฮะ
คงจะต้องเป็น เรื่องของเงินกองทุนนะครับเงินกองทุนพัฒนากีฬาครับ
กองทุนพัฒนากีฬา
ครับ
กองทุนพัฒนากีฬาตอนนี้มีเงินประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับเงินเนี่ยมันขึ้นลงอยู่ตลอดนะครับแล้วก็เรามีแผนการใช้เงินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการใช้เงินต่างๆเนี่ยมันจะต้องถูกกำหนดล่วงหน้านะครับ
ห้า ห้า ครับ
เรื่องของฟุตบอลโลกเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าไม่ได้อยู่ในรายการในการใช้จ่ายนะครับเพราะเงินส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกจัดสรรเพื่อที่จะใช้ในเรื่องการพัฒนากีฬาให้กับสมาคมกีฬาครับ
ครับ โอเค ดังนั้น เกมมันบีบแล้วล่ะต้องของงบกลางถูกไหมฮะ
ก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะต้องทำยังไงเพื่อให้เงินมันเพียงพอนะครับ
ครับ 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 เท่าที่หารือกับลุงป้อมนะฮะใน 1,200 ล้านกลมๆนะ
ครับ
สัดส่วนที่ภาครัฐทั้งกสทช.ทั้งการกีฬาสามารถจะร่วมกันแบกรับได้จะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ของ 1,200 สักครึ่งหนึ่งหรือไง
คือเรายังไม่ได้คิดขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็คือน่าจะเป็นส่วนใหญ่นะครับที่ภาครัฐจะต้องเข้ามานะภาคเอกชนก็พยายามที่จะดึงเข้ามามากที่สุดนะครับแต่ในภาวะแบบนี้เนี่ย รัฐจะต้องเข้ามาเป็นแกนกลางครับ
ครับครับ ไป
แต่ยังไม่สามารถพูดเป็นสมาคมเป็นเปอร์เซ็นต์ได้
ลงขันจากภาคเอกชนก็น่าจะไม่เกินครึ่งหนึ่งก็น่าจะไม่เกินครึ่งหนึ่งในช่วงกระชั้นอย่างนี้ถ้าจะไปขอลงขันจากเอกชนก็น่าจะไม่เกินครึ่งหนึ่งเอากลมๆ600
ครับ
ล้าน
<laughs> ครับครับก็ยังไม่สามารถที่จะไปพูดได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่า
ถูกไหมฮะ ครับ
เดี๋ยวต้องรอประชุมช่วงเช้านี้ก่อนนะครับ
ด้วยความเคารพเขาฝากถามกันมานะเขาบอกว่า
ครับ
มันคุ้มไหมที่จะต้องควักเงินของคนทั้งประเทศไปซื้อลิขสิทธิ์ มาตอบสนองมาสนองอารมณ์ของคนบางกลุ่ม
คือ ครับ
คุ้มไหม
มันไม่ใช่เรื่องของการตอบสนองอารมณ์ ของคนนะครับแต่ว่าเรามองในแง่ของเรื่องของการสร้างกระแสกีฬาเรื่องของการ
สร้างกระแสกีฬา
เชียร์นะครับเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของกีฬาโดยรวมนะครับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องจากฟุตบอลมันจะมีผลนะครับในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กเยาวชนต่างๆเนี่ยเราคิดในเรื่องหลายๆมิตินะครับในเรื่องของการพัฒนากีฬาเรื่องของการสร้างความสุขนะครับ
อืม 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 อืมอืม อืม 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 โอ้ อืม สร้างความสุขคืนความสุขกันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับทีนี้อ่ะถามต่อมีหลายคนเขาซุกซนก็ถามต่อเอ้า ทีวอลเล่ทีแบดมินตันทีเทควันโด
อา กีฬาอื่นๆอา
ระดับนานาชาติทำไมไม่ซื้อลิขสิทธิ์
ครับ
ค่ะ
ทำไมไม่ควักเงินของสังคมไปซื้อลิขสิทธิ์มาสร้างแรงบันดาลใจบ้าง
ครับ ครับก็จริงๆแล้วนะครับเราจะให้เอกชนเนี่ยเป็นหลักก่อนนะครับในเรื่องของการไปแข่งขันกับเอกชนเนี่ย
โอเคโอเค โอเค
ภาครัฐเนี่ยไม่ทำอยู่แล้ว
โอเคโอเค
นะครับแต่ว่าถ้าเอกชนไม่มีศักยภาพหรือว่าร้องขอมาเนี่ยนะครับเราก็จะเข้าไปช่วยนะอันนี้เป็นรูปแบบเดิมที่เราเคยทำกับทุกๆกีฬาอยู่แล้วครับ
โอเค โอ้ อ๋อครับ
ค่ะ อืม
ครับครับเอาละครับต้องกราบขอบคุณมากเดี๋ยวรอตามผลการหารือกับกสทช.บ่ายๆเย็นๆ
ครับ
วันนี้ใช่ไหมคะ
วันนี้อีกทีนะฮะ
ครับครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับครับขอบพระคุณมากครับดร.ก้องศักดิ์ครับ
วันนี้
ครับยินดีครับผมครับครับ
ขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะคะผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ
คือที่ถามกันเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ฝากกันเข้ามาเยอะก็เพราะว่า สถานการณ์ของประเทศขณะนี้ทุกคนก็รู้
ค่ะ
ใช่ไหมครับเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันมีความหมาย
อืม
บนข้อจำกัดมากมายแก่กองทีเดียวจะใช้จ่าย มันไปกับอะไรบ้าง อะไรก่อนอะไรหลังโอเคก็เป็นเรื่องที่เขาคุยกันอยู่เยอะ
ค่ะ
ทันทีที่บอกว่ามันคงต้องควักเงินของสังคม ไปสมทบทุนในการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดบอลโลก เพื่อคืนความสุขอะไรประมาณนั้น จึงฝากคำถามกันเข้ามาเยอะ
ค่ะ
No comment
มันก็เป็นคำถามตัวโตๆแต่ยังไงเดี๋ยวก็รอดูผลนะคะรอดูผลวันนี้ว่าจะมีความชัดเจนอย่างไรอีกไม่กี่วันแล้วจริงๆก็ถึงบอลโลก
ไอ้ที่บอกว่า 1,200 ล้านเฉพาะค่าลิขสิทธิ์นะ
ค่ะ
ยังไม่ได้พูดถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกนะ
ใช่ค่ะ เฉพาะการซื้อลิขสิทธิ์เท่านั้น
โอเค